ครับก็ขอสวัสดีสำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเรียน วิชาพลศึกษาในเรื่องของกีฬาแชร์บอลนะครับ การเล่นกีฬาแชร์บอลนั้น เราต้องมีทักษะอย่างไรบ้างเราต้องไปชม คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาเรียนวิชาพละศึกษานะครับกีฬาแชร์บอลกับ teacher นฤดลนะครับแล้วก็
Teacher วราพรค่ะ
ก่อนจะฝึกทักษะต่างๆนะครับหรือว่าเล่นกีฬานะครับต้องมีการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับหรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อ นะครับ
ท่าที่ 1 มือทั้งสองข้างสะบัดขึ้นลงเพื่อเป็นการยืดหยุ่นบริเวณข้อมือ ทำเป็นเวลา 10 วินาที ท่าที่ 2 มือทั้งสองข้างประสานกันและชูขึ้นแขนตึงเหนือศีรษะ พร้อมทั้งเขย่งปลายเท้า ทำเป็นเวลา 10 วินาที ท่าที่ 3 แขนขวาเหยียดตึง ชี้ไปทางด้านซ้าย และใช้แขนซ้ายดึงแขนขวาเข้าหาตัว ทำค้างไว้เป็นเวลา 10 วินาที จากนั้นทำสลับกัน ใช้แขนซ้ายเหยียดตึงชี้ไปทางด้านขวา และใช้แขนขวา ดึงแขนซ้ายเข้าหาตัว ทำค้างไว้เป็นเวลา 10 วินาที ท่าที่ 4 มือขวาแตะที่ท้ายทอย มือซ้ายจับที่ข้อศอกขวา และดึงข้อศอกขวาไปทางด้านซ้าย ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นทำสลับกัน มือซ้ายแตะที่ท้ายทอย มือขวาจับที่ข้อศอกซ้าย และดึงข้อศอกซ้ายไปทางด้านขวา ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 5 มือทั้งสองข้างแตะที่หัวไหล่ และหมุนไปทางด้านหน้า 10 ครั้ง จากนั้นหมุนไปทางด้านหลัง 10 ครั้ง ท่าที่ 6 มือซ้ายจับที่เอว มือขวาชูขึ้นเหนือศีรษะ และเอี้ยวตัวไปทางด้านซ้าย ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นทำสลับกัน มือขวาเท้าเอว มือซ้ายชูขึ้นเหนือศีรษะ และเอี้ยวตัวไปทางด้านขวา ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 7 มือทั้งสองข้างจับที่เอว และหมุนเอวให้เป็นวงกลมไปทางด้านซ้าย 10 ครั้ง จากนั้นทำสลับกันหมุนเอวไปทางด้านขวา 10 ครั้ง ท่าที่ 8 ยกขาขวาขึ้นเข่าตั้งฉาก และใช้มือทั้งสองข้างประสานกันไว้จับที่เข่า ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นเปลี่ยนข้าง ยกขาซ้ายขึ้นมาเข่าตั้งฉาก มือทั้งสองข้างประสานกันไว้ จับที่หัวเข่า ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 9 ยกขาขวาขึ้นขนานกับพื้น และใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณเข่าและข้อเท้า ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นทำสลับกัน ยกขาซ้ายขึ้นขนานกับพื้น และใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณเข่าและข้อเท้า ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 10 พับขาขวาไปด้านหลัง และใช้มือทั้งสองข้างจับที่บริเวณเท้า ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นทำสลับกัน พับขาซ้ายไปข้างหลัง ใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณเท้า ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 11 ยืนตรงเท้าชิดมือแนบลำตัว จากนั้นค่อยๆก้มตัวลงใช้มือทั้งสองข้างแตะที่ปลายเท้า ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 12 แยกขาออก จากนั้นค่อยๆก้มตัวลงใช้มือทั้งสองข้าง แตะที่เท้าซ้าย ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นทำสลับกัน ค่อยๆก้มตัวลงใช้มือทั้งสองข้างแตะที่เท้าขวา ทำค้างไว้ 10 วินาที ต่อไปเข้าสู่การเรียนทักษะ
ครับวันนี้ทักษะที่จะมาสอนนะครับก็คือทักษะการส่งบอลสองมือกระดอนพื้นนะครับผม
การยืน
ลักษณะการยืนนะครับในการส่งบอลนะครับเราต้องยืนให้ทรงตัวให้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการยืนแบบนี้ครับมาดูกันเลย นะเราจะใช้วิธีการยืนแบบเท้านำเท้าตาม นะครับแบบเท้านำเท้าตามเท้าหนึ่งอยู่ข้างหน้าและเท้าหนึ่งอยู่ข้างหลัง
วิธีการจับบอล
การจับบอลนะครับง่ายๆแบมือนะครับมือไม่ชิดนะครับไม่ชิดเพราะว่าถ้าเรานิ้วชิดกันเนี่ยอาจจะทำให้บอลหลุดมือได้นะครับจับแล้วบอลอาจจะหลุดมือได้เพราะฉะนั้นแบมือออกนะครับแล้วก็จับสบายๆนะครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับกางอยู่ด้านหลังของลูกนะครับอยู่ด้านหลังของลูก นะครับข้อศอกไม่เกร็งนะครับข้อศอกไม่เกร็งจับให้เราสบายที่สุด นะครับ ไม่กางออกนะครับไม่กางออกนะครับจับสบายๆนะครับ นี่ก็คือวิธีการจับบอลนะครับผม
วิธีการส่งบอล
โอเคครับเมื่อเราจับบอลได้แล้วนะครับยืนถูกแล้วต่อไปก็คือการ ส่งบอลออกไปนะครับผม เวลาการส่งบอล นะครับจับอย่างที่ teacher บอกนะครับเอาไว้ระดับอกนะครับข้อศอกไม่เกร็งนะครับยืนเท้านำเท้าตามเสร็จปุ๊บเวลาส่งนะครับเราจะใช้แรงส่งจากแขนนะครับใช้แรงส่งจากแขนผลักบอลออกไปนะครับผลักบอลออกไปนะครับพอผลักบอลออกไปเสร็จแล้วให้สะบัดข้อมือลง นะครับให้สะบัดข้อมือลงผลักออกสะบัดข้อมือ ผลักออกสะบัดข้อมือ ผลักออกสะบัดข้อมือนะครับ พอเราออกไปปุ๊บ จังหวะนี้เนี่ยให้เราก้าวเท้าหลังตามไปด้วย นะครับ ผลักออกก้าวขา ผลักออกก้าวขา นะครับผมเดี๋ยว teacher จะสาธิตให้ดูนะครับไปดูกันเลยครับผม
สาธิตการส่งบอล สังเกตที่การยืนของ teacher นะครับ teacher จะยืน แบบเท้านำเท้าตามนะครับ จากนั้นถือบอลไว้ที่ระดับอก นะครับแล้วก็ใช้แรงจากแขนผลักบอลออกไปนะครับผลักลงไปที่พื้น นะครับผมเมื่อแขน teacher ตึงแล้วเนี่ย teacher จะสะบัดข้อมือนะครับแล้วก็ก้าวเท้าหลังตามมาข้างหน้าด้วยเห็นไหมครับ ต่อไปนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ ขั้นตอนการส่งบอลทั้งหมด ผู้ส่งบอลยืนในท่าทรงตัว หันลำตัวเข้าหาผู้รับบอล ใช้การยืนแบบเท้านำเท้าตาม ถือลูกบอลไว้ที่ระดับอก โดยให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างอยู่หลังลูกบอล เพื่อเตรียมพร้อมในการส่งบอล การส่งบอลสองมือกระดอนพื้น ผลักลูกบอลลงไปที่พื้นด้านหน้า โดยให้จุดกระดอนของลูกบอลอยู่ด้านหน้าของผู้รับบอลประมาณ 2-3 เมตร ใช้แรงส่งจากแขนและข้อมือ พร้อมกับก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งไปด้านหน้า และสะบัดข้อมือลง ปลายนิ้วชี้ไปที่พื้น ประโยชน์ของการส่งบอลสองมือกระดอนพื้น
ทักษะนี้ใช้ส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมเมื่อมีคู่ต่อสู้ป้องกันจากทางด้านหน้าและด้านหลัง
ต่อไป teacher จะให้เราฝึกส่งบอลนะครับ ส่งบอลเป็นจำนวน 10 ครั้งนะครับ เดี๋ยว teacher จะให้เราทำตามนะครับ teacher จะมีคลิปให้นะครับ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ ก็ให้ทำท่าตามไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วยืนประจำที่ได้เลยครับ ต่อไปเป็นภาพของวิธีการส่งบอลทั้งหมดนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ทักษะการส่งบอลสองมือกระดอนพื้นนะครับ teacher อยากให้พวกเราเนี่ยไปฝึกกันมานะครับผม อย่างน้อยเนี่ยส่งบอลให้ได้ 30-50 ครั้งนะครับ หรือว่าใครอยากจะฝึก เยอะกว่านั้นมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพื่อความชำนาญนะครับผมใครที่มีอุปกรณ์นะครับ ใครที่มีลูกบอลอยู่ที่บ้านก็ฝึกได้นะครับ สบายๆเลย ส่วนใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ หรือไม่มีลูกบอลก็สามารถฝึกได้เช่นกันนะครับ ฝึกได้เหมือนกัน นะครับ ฝึกยังไงนะครับ ฝึกโดยการทำท่านะครับทำท่าตามในคลิป นะครับทำท่าตามในคลิป นะครับผมเหมือนที่ teacher สาธิตให้พวกเราดูไปเมื่อกี้นะครับผม ก็ที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับมีโรคระบาดโควิด -19 นะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ teacher อยากให้พวกเราเนี่ยล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆดื่มน้ำเยอะๆนะครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเยอะๆนะครับผม เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้วก็แข็งแรงอยู่ตลอดนะครับโควิดจะได้ ทำอะไรเราไม่ได้นะครับโอเคไหมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ teacher ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม
ครับนี่ก็เป็นการ ฝึกทักษะในการ ส่งลูกกระดอนพื้น ด้วยสองมือนะครับ นักเรียนทั้งหมด ก็น่าจะจำได้นะครับ ก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ ทำท่ามือเปล่าก็ได้นะครับ สำหรับเราไม่มีอุปกรณ์ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับผม